ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงวิถี VI ค่ะ อย่างที่เกริ่นกันไปแล้วนะคะว่าวันนี้จะพาว่าที่ VI ทุกท่านนั้นมาเจาะแก่นกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือว่า ICT กันนั่นเองนะคะ ก็เลยได้เรียนเชิญกูรูท่านพิเศษท่านนี้มาร่วมให้ความรู้กับเราด้วยใช่ไหมคะพี่หมอเคคะ
ครับผม
วันนี้นะคะได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์จำรัสสว่างสมุทรนั่นเองค่ะ ท่านเป็นกรรมการสถาบันเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่ออุตสาหกรรมนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค
สวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห จริงๆ ทราบมาว่าอาจารย์ไม่ได้ดูแลแค่ในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่ออุตสาหกรรมเท่านั้น แต่ว่ายังดูแลอีกหลายหน่วยงานเลยที่เกี่ยวกับตัว ICT ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเกียรติมากเลยนะคะที่วันนี้อาจารย์มาร่วมให้ความรู้กับบรรดาว่าที่
ครับ
VI ของเรา
ครับ
ครับ
นะคะ
เจอกูรูที่เชี่ยวชาญเรื่อง ICT ตัวจริง
ค่ะ โอ้โห เพราะฉะนั้นแล้วต้องขออนุญาตถามก่อนละกันค่ะ จริงๆ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของ ICT พูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยหลายคนมักจะนึกถึงความเปลี่ยนแปลง
ครับ อ๋อ
มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากเลยนะคะเทคโนโลยีต่างๆ
ครับ
แบบนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วความน่าสนใจของอุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนคะอาจารย์คะ
ครับก็ต้องเราต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยครับเทคโนโลยี ICT เนี่ยนะครับหลายท่านอาจจะฟังแล้วยังไม่เข้าใจว่า ICT มันคืออะไร
ค่ะ
อืม
ICT ก็ย่อมาจากคำว่า Information and Communication Technology
อืม
ก็คือถ้าแปลภาษาไทยก็คือเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ค่ะ
อืม
อืม
นะครับซึ่ง
ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี
ยังไม่เข้าใจดี
ค่ะ
นะครับก็เอาพูดง่ายๆก็เป็นเรื่องลักษณะที่เราสามารถที่ใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
ในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร
อืม
และในใช้ในเรื่องของการเข้าถึงข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งพอเราพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับเราใช้เทคโนโลยี
อ๋อ ค่ะ
ICT เนี่ยแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่
ครับ
5 ของชีวิตเลยดีกว่าค่ะอาจารย์ขาดไม่ได้เลยมือถือเรา
ถูกต้องครับ นะครับซึ่งวันนี้ ครับใช่ครับทุกวันนี้เนี่ยนะครับหลายคนก็บอกว่าออกจากบ้านถ้าลืมกระเป๋าตังค์ยังพอทำใจได้ถ้าลืมโทรศัพท์มือถือที่ต้องวิ่งกลับเอาที่บ้าน
ค่ะ อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเห็นว่าความสำคัญก็คือเราสามารถที่เข้าถึงข้อมูลที่สำคัญสำคัญสำหรับตัวเรา
ค่ะ
และสามารถที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะทั้งในเรื่องของการทำธุรกิจและในเรื่องของชีวิตส่วนตัว
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามองว่ามันเป็นการเพิ่มทั้งในเรื่องของตัวประสิทธิภาพและในเรื่องของการที่เราจะสามารถสร้างรายได้ใหม่ๆ
อืม
โดยใช้เทคโนโลยี ICT เข้ามาได้ด้วยครับ
อืม
ในเมื่อเราเป็นรายการเจาะแก่น VI
ค่ะ
เราต้องลงลึกไปถึงรายละเอียดว่าในแต่ละกลุ่มธุรกิจมันมีเสน่ห์ที่น่าสนใจแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็กลุ่มที่1นะครับก็เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่าเป็นโอเปอเรเตอร์นะครับกลุ่มโอเปอเรเตอร์เนี่ยณขณะนี้เนี่ยเห็นว่าเราได้ยินว่ากลุ่มโอเปอเรเตอร์เนี่ยเพิ่งประมูลตัวคลื่นความถี่
ค่ะ
2.1 กิกะเฮิรตซ์ใช่ไหมฮะแล้วก็มีการเร่งย้ายจากระบบเดิมไปเป็นระบบใหม่ 3G นะครับเห็นว่า
อืม ค่ะ อืม
หลายท่านเนี่ยที่พอฟังเรื่องของการประมูลคลื่น 3G เนี่ยนะครับก็จะสับสนว่าเอ๊ะแล้วในอดีตฉันก็เคยใช้ 3G อยู่แล้วนี่
ใช่หน้าจอก็ขึ้น 3G อยู่แล้วมันแตกต่างกันยังไง
แล้วทำไมประมูลอะไรกันใหม่นะครับ
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญที่หลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็คือว่า มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในลักษณะเชิงโครงสร้างของตัวสัมปทาน
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC หรือ True เนี่ยนะครับทั้ง3รายเนี่ยต้องไปรับสัมปทาน
อืม
อืม
จากหน่วยงานของรัฐ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็น TOT
หรือว่า
หรือจะเป็น CAT นะครับซึ่งในระบบเดิมเนี่ยเป็นระบบเป็นการแบ่งรายได้
ค่ะ อืม
อืม
นะครับซึ่งรายได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ประมาณสัก 25% ถึง
ค่ะ
30% ของรายได้
อืม
พูดง่ายๆเหมือนกับว่าถ้าทีน่าเติมเงิน
ครับ
ค่ะ
อืม
มือถือ100 บาท
อ่ะ
25-30 บาทเนี่ยต้องเป็นรายได้ให้กับคืนกับ
TOT
รัฐวิสาหกิจ
อืมหรือว่า CAT
อืม
ถูกต้องครับแต่โดยภายใต้ระบบใหม่เนี่ยเป็นระบบใบอนุญาต
อ่า ค่ะ
งั้นระบบใบอนุญาตเนี่ยก็คือผู้ให้บริการทั้ง3รายเนี่ย ไม่ต้องจ่ายส่วนแบ่งละ
ค่ะ
อืม
แต่จ่ายเป็นเขาเรียกว่าเป็นค่าใบอนุญาต
ครับ
อืม
นะครับซึ่งค่าใบอนุญาตนี่ก็จะประมาณ
ค่ะ
6% จะเห็นว่า 6% นั้นเนี่ย ลดจาก 25-30 เนี่ยลงมาเหลือ 6 เนี่ย
อ๋อ
มันทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยลดลงไปเยอะมาก
อ๋
ก็เลยเป็น
อืม
อ
ที่มาว่ากสท.เนี่ย เลยต้องการให้ผู้ให้บริการเนี่ยจะต้องลดค่าบริการ
อืม
ไม่น้อยกว่า 15%
อ
ค่ะ
เพื่อเป็นการตอบืแทนนะครับ
ม
อืม
ซึ่งจะได้ผู้บริโภคก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้
ค่ะ
งั้นแต่สิ่งที่น่าสนใจในธุรกิจนี้ก็
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
คือว่า นักแต่เดิม เรามีเฉพาะรายได้จากการค่าโทร
ค่ะ
ครับ
ที่เราเรียกว่าเป็น voice
อืม
แต่ในอนาคตอันนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีการจ่ายเงินส่วนที่2ก็คือค่าบริการ
ค่ะ
Data
อา
จะเห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยของรายได้ต่อหมายเลขเนี่ยนะครับหรือที่เรียก
ค่ะ
ARPU เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็อยู่ประมาณเบอร์ละสัก200 บาท300 บาท
อืม
อืม
แต่พอหลังจากที่เริ่มมี 3G เราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มส่วนหนึ่งก็คือเป็นค่า
ค่ะ
Data
อืม
นะครับซึ่งก็จะทำให้ค่ารายได้เฉลี่ยเนี่ยครับเพิ่มขึ้นจาก200
อืม
300 อาจจะกลายเป็น400 หรือ500
อา
ครับ
อันนี้เราก็ต้องคอยดูกันต่อไป
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเสน่ห์มันต้องอยู่ที่ว่าด้วยจำนวน subscriber หรือจำนวนเลขหมายที่เท่าเดิมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มันสามารถที่จะมีรายได้ต่อหมายเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นได้
มากขึ้นอืม
แล้วก็ส่วนแบ่งลดลง
อืม
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสที่น่าสนใจ
นั่นคือภาพที่ชัดเจนสำหรับกลุ่มที่1หรือ
ใช่ครับ
ครับ
ว่ากลุ่ม Operator นั่นเองที่นี่กลุ่มที่2ล่ะคะ
ใช่ครับ
แบ็
ครับ
อันนี้เป็นคน
คโบนอืม
สร้างถนนสร้างถนนอืม
แบกบน สร้างถนนใช่ครับสร้างถนนนี่นะครับก็เปรียบเสมือนว่าเราเป็นการลงทุนสร้างถนนทั่วประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ให้เช่านะครับให้กับผู้ให้บริการ
อืม
หรือผู้ที่ต้องการช่องตัว Data สัญญาณเนี่ยนะครับไปเช่าเพราะฉะนั้นความท้าทายก็คือว่าถนนที่เราว่างลากสายไปเรียบร้อยเลยเนี่ยเราจะหาผู้เช่าได้มากขึ้นเพียงใด
ค่ะ อืม
อืม
นะครับฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับเรากำลังจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นทีวีดิจิตอล
ค่ะ
ครับ
ซึ่งกำลังมาในอนาคตแน่นอนทีวีดิจิตอลเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วคือ
อืม อา
อืม
ดิจิตอลเพราะฉะนั้นก็ต้องวิ่งผ่านไปไม่ว่าจะผ่านทางอากาศ
ค่ะ อืม
อืม
หรือผ่านทางสายเคเบิล
ค่ะ
อืม
ก็จะมาใช้บริการตรงนี้เช่นกัน
อืม
อืม
แล้วรวมทั้งในลักษณะของการใช้บริการข้อมูล
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยเห็นว่าเราเคยใช้แบบ 3G แบบติดๆขัดๆนะครับเพราะปริมาณของไอ้ตัว bandwidth หรือความถี่เนี่ยเราไม่เพียงพอแต่ปัจจุบันนี้พอ
อืม
ทุกค่ายได้ประมูลความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์เรียบร้อยแล้ว ความต้องการของการใช้ข้อมูลเนี่ยมากขึ้นแบบ เยอะมากมหาศาลเลย
มหาศาลเลยค่ะ
ครับ
แน่นอนครับ พอมีการใช้มากขึ้น ถนนที่ต้องการก็จะมากขึ้นด้วย
อ
อื
ก็จะเป็น
ืม
ม
โอกาสของบริษัทที่ทำทางด้านโครงข่ายอันนี้
ค่ะ แต่ก่อนอาจจะเป็นแค่ถนนซอย
ใช่ครับ
เลยต้องวิ่งเบียดกันแย่งกันอาจจะติดขัดกันบ้างแต่ตอนนี้ถ้าถนนมันกลายเป็น8เลนเป็นมอเตอร์เวย์เนี่ย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหรถก็จะวิ่งเยอะขึ้นด้วย
ครับ แล้วก็มีแนวโน้มเทคโนโลยีอันหนึ่งที่น่าสนใจที่เรา
ค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่ได้เรียนไปแล้วก็คือเรื่องของตัว Data Center
อืม
อืม
นะฮะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า Cloud
ค่ะ
ครับ
Cloud ก็คือภาษาไทยก็แปลว่าก้อนเมฆ
อืม
ก้อนเมฆก็คือความหมายก็คือ มันคืออะไรที่มันจับต้องไม่ได้
อืม
อืม
ถูกไหมฮะทีน่าไปคว้าจับเมฆนี่
ค่ะ
จับแล้วไม่ได้อะไร แ
ค่ะ
ครับ
ต่จริง ๆ แล้วมันมีตัวตนของมันอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นตัวเทคโนโลยีของ Cloud นี่คือแปลว่า เรากำลังย้ายไอ้ข้อมูลหรือตัวโปรแกรมของเราเนี่ยนะครับจากเครื่องคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในออฟฟิศของเรา ไปอยู่สักที่หนึ่งสักที่ใดใดที่หนึ่งในโลก
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราย้ายข้อมูลเราเนี่ยจากออฟฟิศเราไปอยู่ที่อื่นเนี่ยนะครับ ข้อมูลเราก็จำเป็นต้องวิ่งผ่านสายโทรคมนาคม
อืม
ซึ่งก็เป็นการเพิ่มปริมาณการใช้โครงข่ายตัวนี้
อ๋อ
ซึ่งยิ่งถ้ามีการใช้บริการที่เป็นคลาวด์ก้อนเมฆมากขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ อืม
โครงข่ายตัวนี้ก็จะถูกใช้งานมากขึ้น
อ๋อโอเค
อืม คือขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคนใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยหรือการซื้อฮาร์ดแวร์เยอะๆเนี่ยก็ลดลงแต่ไปเน้นที่
ลดลง
Data Center
ถูกต้องครับ
แล้วก็รายได้ตรงนี้นี่รับรู้ทั้งในเรื่องของถนนแล้วก็คลาวด์นี่รับรู้รายได้เป็นการเช่า
เป็นการเช่าครับ
อืมโอเคค่ะชัดเจนมากนั่นคือ
อืม ครับ
ครับ
ในกลุ่มที่2
กลุ่มที่2นะครับ
ตัว backbone
ครับ
กลุ่มที่3ล่ะคะ
กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มผู้ให้บริการคอนเทนต์
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราคุ้นเคยกับการให้บริการคอนเทนต์ที่เป็นแบบเป็นเสียง
อืม
เช่น โทรไป 1900 แล้วก็ฟังทางโทรศัพท์รับ
ค่ะ
จะมีทำนายดูดวงหรืออะไรก็แล้วแต่หรือทำนายผลฟุตบอล
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ต่อไปด้วยความที่เราเปลี่ยนเป็น 3G เรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
การให้บริการคอนเทนต์ก็จะเป็นรูปแบบใหม่
ค่ะ
ก็จะแทนที่จะเป็นเสียงอย่างเดียว
อืม
ก็จะมีทั้งภาพ
อ
นะ
ืม
อืม
มีทั้งภาพเคลื่อนไหวเป็นภาพวิดีโอ
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง ต่อไปไม่แน่นะฮะเราอาจจะได้เห็นหมอดู
อ๋อ <chuckles>
ต่อหน้า
อ๋อ
ออนไลน์กัน
สดๆออนไลน์
ครับ
ออนไลน์กันดูโงเ่เฮงได้ด้วย
นะฮะได้เห็น ได้โดยดูเฮงได้ด้วยอย่างนี้เป็นต้นนี่คือประโยชน์ของการที่เราได้จากการที่เรามาอยู่ในระบบของ
ค่ะ
3G
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าสนใจมันก็คือว่า
อืม
คอนเทนต์เนี่ยนะครับต่อไปเนี่ยมันไม่ถูกจำกัดเฉพาะเรื่องของเสียงแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับเราสามารถที่จะให้บริการอื่นใดที่แล้วแต่คนจะสรรสร้างกันขึ้นมานะครับซึ่งจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ปริมาณของการใช้ข้อมูลที่เป็นวิดีโอเนี่ยนะครับเติบโตอย่างมหาศาล
ค่ะ
อืม
นะครับจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ กลายเป็นวัฒนธรรมของคนไทยแล้วใช่ไหมครับจะทานข้าวก็ขอ
อืม
อืม
ถ่ายรูปสักหน่อย
ค่ะ
แล้วก็โพสต์ขึ้น Facebook
ครับ
อืม
นะฮะหรือต่อไปถ้าเกิด bandwidth มากขึ้น ก็อาจจะขอถ่ายวิดีโอสักหน่อยแล้วก็
อื
อ๋อ
ค่อยทานข้าวอะไรเงี้ย
ม
ค่ะ
นะครับ และนี่ก็คือประโยชน์ของการที่เรามีตัวผู้ให้บริการคอนเทนต์นะครับ
อืมค่ะอ่ะนั่นคือกลุ่มที่3
ครับ อ่ะ
Content Provider
ใช่ครับ
ครับ
นะคะกลุ่มที่4ล่ะคะ
ครับกลุ่มที่4นะครับก็คือกลุ่มผู้ รับเหมาในการติดตั้งระบบนะครับเห็นว่า
ค่ะ
ในช่วงนับจากนี้ไปเนี่ย3 ปี นะครับไม่ว่าเป็นผู้ให้บริการโอเปอเรเตอร์รายใดก็ตามเนี่ยจะต้องเร่งในการติดตั้งเครือข่ายเนี่ยครับให้ครอบคลุมถึง 95% ของประชากรของประเทศไทย
ค่ะ
อืม
นั่นก็คือแปลว่าการจะต้องมีการติดตั้งตัวเครือข่ายเนี่ยนะครับจะต้องเร่งทำกัน
อืม
อืม
นะครับรวมทั้งมันจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมาเยอะนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เรากำลังจะเพิ่มพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
4G
อืม
นะครับเรากำลังพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีการให้บริการรูปแบบใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มผู้รับเหมาที่อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าในช่วง
ค่ะ
1-2 ปีข้างหน้านี้เนี่ยก็ยังมีงานที่เข้ามาอยู่ค่อนข้างมาก
อ๋อถึงแม้ว่าจะเป็นรายโครงการ
อืม
ครับ
ก็ตามนะคะแต่ว่าโครงการต่างๆรออยู่อีกเยอะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งพวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วงานที่เขารับเหมาเนี่ยเป็นงานรับกับรัฐวิสาหกิจหรือว่ารับกับ
ก็มีทั้งคู่ครับ
AIS หรือว่า DTAC หรือ True โดยตรงนะครับ
ก็มีทั้งคู่ครับก็แล้วแต่ว่าความถนัดของแต่ละบริษัท
ค่ะ
ครับ
นะครับบางบริษัทอาจจะถนัดกับรัฐวิสาหกิจ
อืม
บางบริษัทก็ถนัดกับงานเอกชน
เอกชนอืมค่ะ
อืม
ครับ
นั่นคือกลุ่มที่4แต่ทีนี้กลุ่มที่5เนี่ยน่าสนใจ
ครับ เดี๋ยวนะโทษนะ วันที่4มีบริษัทอะไรบ้างนะครับ
กลุ่มที่ 4 ก็คืออย่างเช่นบริษัท AT
AT
สามารถ
ค่ะ
ครับ
นะครับ Loxley
อืม
โอเค
แล้วก็อาจจะมีถ้าทางด้านพวกเอกชนก็จะมีอย่างเช่น MFEC
ครับ
นะครับ
อืมค่ะ
ผมโอเคครับที่น่าเชิญครับ
มาดูกลุ่มที่5กันต่อกลุ่มนี้ใกล้ตัวกับผู้บริโภคหน่อยนะคะนั่นก็คือกลุ่มผู้กระจายสินค้านั่นเองนะคะอาจารย์บอกว่าแยกเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่เป็นขายส่งกับขายปลีก
ครับ ใช่ครับ
โอกาสมันอยู่ตรงไหนคะเพราะส่วนใหญ่ถ้านึกถึงซื้อโทรศัพท์เนี่ยหลายคนบอกว่าซื้อมาบุญครองก็ได้เหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโอกาสของกลุ่มนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ ครับ ก็ถึงแม้คือเราต้องมองภาพอย่างนี้ครับว่าภาพรวมก่อน
อืม
โดยตัวเทคโนโลยีเนี่ยนะครับมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับเห็นว่า
ค่ะ
ประมาณ3 เดือนเนี่ยนะครับสิ่งที่เราซื้อมาก็ตกรุ่นไปเรียบร้อยแล้ว
อืม
ใช่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า โดยวัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อมาเนี่ยครับทุกๆ3 ปีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีการเปลี่ยน
อืม
คือยังไม่เสียนะ
ค่ะ
อืม
แต่รู้สึกมันล้าสมัยละ
อา
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องซื้อใหม่
ค่ะ
งั้นก็คือแปลว่ามันก็จะมีการ repurchase หรือมีการซื้อซ้ำเนี่ยอยู่ในวง
อืม อืม
อืม
รอบทุกๆ3 ปี
อ
ครับ
นะครับ
า
อันนี้คือมันก็เลยทำให้ตลาดเนี่ยมันไม่ได้หายไปเลยไม่ใช่ว่าซื้อแล้วหายไปเลยนะครับกลุ่มที่2ก็คือว่า
ค่ะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่ทำให้คนเนี่ยต้องมีการลงทุนเพิ่มหรือซื้อเพิ่ม
อืม
นะครับอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ยครับเราใช้โทรศัพท์เป็นรุ่นแบบง่ายๆ
ค่ะ
นะครับใช้กดโทรศัพท์เอาแต่เดี๋ยวนี้ต้องใช้รุ่นที่มีนิ้วจิ้ม
อืม
อืม
ครับ
นะครับซึ่งเป็นการเปลี่ยนทัชสกรีน
ทัชสกรีน ครับ
แล้วก็มีระบบเป็นลักษณะ OS ที่เกิดใหม่อยู่เรื่อยๆนะ
ค่ะ อืม
อืม
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการซื้ออย่างเช่นบางคนเดี๋ยวนี้อาจจะต้องถือ2เครื่องนะเพราะเครื่องเดียวรู้สึกแบบไม่ทันสมัยแล้วอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อืม
เป็นต้นเพราะฉะนั้นทำให้ปริมาณของการซื้อเนี่ยนะครับมันก็เพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลา
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ มีการขยายจากตลาดที่กลุ่มที่ไม่เคยใช้
อืม
อืม
นะครับยกอย่างเช่น กลุ่มที่อาจจะเคยเป็นรายได้น้อย
ค่ะ
อืม
นะฮะหรือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับอย่างเช่น
ครับ
คุณตาคุณลุง
อ่า
ที่ไม่เคยใช้โทรศัพท์เลยตรงนี้ก็กลับมาใช้โทรศัพท์
เจอรุ่นอาม่า
รุ่นอาม่าอย่างเงี้ย
อืมอ
รุ่นอา
เป็นต้น
าค่ะ
กง
นะครับเห็นว่าตลาดเนี่ยมันจะมีช่องว่างเข้าไปอีกเยอะ
ครับ
อา
นะครับซึ่งในกลุ่มตรงนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เราจะต้องมาดูให้ดีว่าเนื่องจากเทคโนโลยีมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็ว
ค่ะ
สิ่งที่มันอาจจะเกิดปัญหาก็คือในเรื่องของการสินค้าล้าสมัย
ค่ะ
แต่มันทำให้ตัวสินค้าที่อยู่ในโครงคลังเนี่ยนะครับ
อืม
อาจจะเสื่อมค่าได้เร็ว
อืมค่ะ
ดังนั้นตรงนี้ในธุรกิจนี้จะเป็นกลุ่มที่
อืม
มีกำไรขั้นต้นเนี่ยค่อนข้างต่ำ
ค่ะ
อืมก็คือกำ
นะครับ
net margin ค่อนข้างที่จะบางประมาณสัก
บางมาก
อืม
1-2%หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วขณะที่มีความเสี่ยงในเรื่องของสินค้าล้าสมัยอยู่
อื
ค่อนข้างสูง
เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยข้อดีคือมูลค่าของการซื้อเนี่ยสูงมาก
มครับ
อืม
ครับ
นะครับอย่างเช่นบางบริษัทเนี่ยขายกันปีละเป็น 20,000 ล้าน 30,000 ล้านบาทต่อปีนะครับแต่ว่าเนื่องจากกำไรขั้นต้นต่ำแล้วก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องดูให้ดี
ค่ะอืม โอ้โห ค่ะ เห็นภาพครบทั้งชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็เห็นความเชื่อมโยงของแต่ละกลุ่ม
ครับ
อุตสาหกรรมย่อยในกลุ่ม ICT ใหญ่ๆเนี่ยทำให้ทีน่าเชื่อว่าที่ VI หลายๆท่านนะคะ พยายามที่จะลองต่อจิ๊กซอว์กันนะคะ
อืม
แล้วก็เห็นโอกาสต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าการเลือกลงทุนในอุตสาหกรรมแบบนี้เนี่ยจะต้องมีปัจจัยอะไรเข้ามาพิจารณากันอีกบ้าง เดี๋ยวสัปดาห์หน้าอาจารย์ยังอยู่กับเรา เดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำแนะนำกันต่อด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องขอขอบพระคุณทั้งอาจารย์จำรัดแล้วก็พี่หมอเคเป็นอย่างมากนะคะ ที่สละเวลามาให้ความรู้กับว่าที่ VI ของเราขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
ช่วงหน้านะคะอย่าไปไหนค่ะ เรายังคงมีข้อมูลดีๆนะคะ จากสุดยอดนักวิเคราะห์ในช่วงของเติมทัพ VI by Maybank กิมเองแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นอดใจรอสักครู่ติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะ